Tinted Glass กระจกสีที่ให้ความเป็นส่วนตัว และให้ประโยชน์มากกว่าที่เห็น ถ้าพูดถึงกระจกที่ช่วยลดความร้อน basic สุดก็ต้องเป็นกระจกสีตัดแสง หลักการของกระจกชนิดนี้ คือการใส่สีเข้าไปในเนื้อกระจก ในขั้นตอนการผลิต Tinted Glass หรือกระจกสีตัดแสง จะมีคุณสมบัติในการช่วยลดความร้อน จากความเข้มของสี กระจกยิ่งมีสีเข้ม ก็จะช่วยตัดความจ้าของแสงแดดที่เข้ามาภายในอาคาร และเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยเสริมให้ mood and tone ในบ้านของคุณนั้นดูดีทันสมัย และตอบโจทย์สภาพอากาศในปัจจุบันนี้ คุณสมบัติของ Tinted Glass จะช่วยดูดกลืนความร้อนจากแสงแดด ให้ความเย็นและความสว่างปลอดโปร่ง แสงที่นุ่มนวลจะเกิดความสบายตาในการมอง ประหยัดพลังงานภายในอาคาร ช่วยพรางสายตาของผู้คนที่อยู่ภายนอกได้ แล้วสีกระจกเลือกยังไง ต้องเลือกสีไหนถึงจะเหมาะกับบ้าน เราไปดูกันเลยค่ะ กระจกใส แสงสว่างส่องผ่านได้อย่างเต็มที่ รวมไปถึงความร้อนก็ผ่านได้เต็มที่เช่นกัน มากถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หากคุณต้องการแสงสว่างภายในบ้านด้วยกระจกใส คุณอาจต้องหาผ้าม่านกันความร้อน เพื่อลดปริมาณความร้อนผ่านเข้าสู่ภายในบ้านของคุณ กระจกเขียวเป็นที่นิยมที่สุดเหมาะสำหรับที่พักอาศัย เนื่องจากเป็นกระจกตัดแสงที่ยังให้แสงสว่างส่องผ่านได้มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กลับให้ความร้อนผ่านได้แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จึงช่วยให้ได้ทั้งความเย็นและความสว่างปลอดโปร่งไปพร้อมกัน ลดภาระการทำงานความเย็นของเครื่องปรับอากาศ ช่วยให้แสงที่ส่องผ่านหน้าต่างดูนุ่มนวลสบายตา กระจกสีฟ้าเป็นกระจกตัดแสงที่ดีขึ้นมาอีกระดับเมื่อเทียบกับสีเขียว โดยความร้อนจะผ่านได้เพียง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเปิดรับแสงธรรมชาติผ่านได้อย่างพอเหมาะที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ราคาจะสูงกว่ากระจกเขียว กระจกสีชา ความร้อนจากภายนอกผ่านได้น้อยเพียง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งส่งผลให้แสงสว่างที่ส่องผ่านกระจกได้น้อยแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้บรรยากาศในบ้านค่อนข้างมืดทึบ นิยมใช้สำหรับสำนักงาน หรือห้องที่ต้องการความเป็นส่วนตัว กระจกสียูโรเกย์เป็นโทนสีที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ ให้โทนสีเทาค่อนข้างมืด ปริมาณแสงส่องผ่านได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพกันความร้อนได้ไม่มากเท่าที่ควร จึงเหมาะสำหรับการใช้กันแสงแดด และโทนสีเทาจะช่วยขับให้ตัวบ้านดูทันสมัยมากขึ้น เพียงเลือกใช้งานให้เหมาะสมกับฟังก์ชัน และความสวยงามในแบบที่คุณต้องการ ก็ทำให้บ้านน่าอยู่มากขึ้นแล้ว หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ แอท ที วาย เค Group รวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท ที วาย เค กลาส ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ